บ่ายๆอากาศเย็นๆทำอเมริกาโน่เย็นกินสักแก้วหนึ่ง นะฮะผมชอบในสไตล์นี้นะ ผมจะทำเอสเปรสโซ่มาช็อตหนึ่งใช้ single shot พอนะครับ อ่าแล้วก็อ่าปล่อยออกมานะ single shot shot หนึ่ง แล้วผมก็จะเตรียมนะฮะน้ำเย็นๆเนี่ยนะครับใส่น้ำแข็งใส่แก้วรอไว้ นะครับ จากนั้นผมจะเอาเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ย เทลงไปแก้วเดียวครับ จะได้อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่ง หอมอร่อยนุ่มๆกินเบาๆตอนเที่ยง นะฮะลองทำดูครับท่านจะพบว่าเมนูนี้ อร่อยมากทีเดียวแล้วก็ไม่หนักด้วยนะครับ เอสเปรสโซ่เข้มๆเทจวบ ดูครับดูครับดูครับ เห็นไหมแค่นี้อเมริกาโน่ สุดยอด